สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่าน ผมจอนนี่มือปราบ วันนี้ผมได้เดินทางมาแจ้งความร้องทุกข์คืน วันนี้นะครับ ผมมาแจ้งความร้องทุกข์ นายหนึ่ง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการคือนายกันตพงษ์รังสีสว่าง สอง นายวัชระโกแสนต่อนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ และสามนางสาวจันทีสมนาผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองลำดมน้อยในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดเลือกปฏิบัติ ก่อนอื่นผมขอนำเรียนชี้แจงไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจบกปตสที่ได้รับการแจ้งความเมื่อเช้านี้ วันนี้ผมจะมาเล่าอะไรให้ทุกๆท่านฟังและจะมาต่อสู้เพื่อประชาชน หลายคนอยู่ในห้องแอร์หลายคนไม่รู้สภาพพื้นที่ความเป็นอยู่ของชาวบ้านหลายคนไม่ทราบความเป็นมา ของคนในพื้นที่ที่ดินทำมาหากินในพื้นที่ วันนี้จอนนี่มือปราบ จะมาชี้แจงและผมได้แจ้งความร้องทุกข์ เพื่อรักษาเกียรติชื่อเสียงผมไว้ในข้อหา แจ้งข้อนายวัชระโกแสนตอผมแจ้งสองข้อหาข้อหาแรกหมิ่นประมาททำให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียงและสองก็คือหนึ่งห้าเจ็ด ตรวจมึงอย่าเลือกตรวจมึงตรวจให้หมดนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตชี้แจงว่า ผมยินดีให้ตรวจสอบเป็นอย่างยิ่ง หากผมผิดรื้อของผมได้เลยรีสอร์ทของผมรื้อได้เลย แต่ ตรวจต้องตรวจทุกๆรีสอร์ทที่ตั้งมาก่อนผม ตรวจหมู่บ้านตรวจวัดตรวจโรงเรียนด้วยอยู่ในพื้นแผ่นดินเดียวกันห่างกันเพียงไม่กี่สิบเมตร นะครับก่อนอื่นผมต้องนำเรียนว่า ยกมือขึ้นเหนือหัว ขอพระบารมีของพระองค์ท่านปกป้องผม แผ่นดินที่ผมไปอยู่นั่นคือแผ่นดินเจ้าฟ้าประธานนามอำเภอสิรินธรบ้านเกิดของผมพูดแล้วขนลุก เป็นแผ่นดินที่สวยงามที่พระองค์ท่าน ได้อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่านสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสาธุ ช่วยปกป้องผมและครอบครัวผมถูกข้าราชการรังแกครับ ก่อนอื่นผมนำเรียนว่าครับ อำเภอสิรินธร ห่างจากตัวจังหวัดเกือบสองร้อยกิโล ห่างจากตัวอำเภอพิบูลมังสาหารแต่ก่อนเมื่อสมัยอดีตอำเภอสิรินธรตั้งขึ้นในส่วนของฝ่ายปกครองอำนาจสอบสวนขึ้นกับอำเภอพิบูลมังสาหาร การคมนาคมเขาไกลมาก ชาวบ้านเขาทำมาหากินตั้งรกรากกันมายาวนานในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ช่องเม็กพลานชัยสิรินธรคำเขื่อนแก้วนิคมสองนิคมสามผังนั้นผังนี้ หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีการสร้างเขื่อนขึ้นก็คือเขื่อนสิรินธรณปัจจุบันนี้ แล้วเสร็จปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จากนั้นมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งชื่อกรมพัฒนาสังคมและตั้งชื่อหน่วยงานโดยมีผู้ปกครองดูแล หน่วยนี้ชื่อว่านิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยสิรินธรอุบลราชธานีมาเขียนประกาศระวางที่ดินเพื่อครอบคลุมที่นาที่สวนที่ดินของชาวบ้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นชาวบ้านเขาไม่ได้เดินทางมาออกเอกสารสิทธิ์และชาวบ้านการคมนาคมเส้นทางสัญจรไปมาลำบาก จนหน่วยงานนี้เกิดขึ้น และมาเขียนระวางที่ดินระวางทางอากาศว่านี่นะอยู่ในที่ดินจัดสรรในการสภาพผืนป่าของนิคมสร้างตนเองของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการในการกำกับดูแลเพื่อจะให้ชาวบ้านไปจ่ายภาษีจ่ายรายได้จ่ายค่าเช่าให้กับหน่วยงานของคุณ ที่ดินที่ผมจะตั้งรีสอร์ทนั้น ผมไม่ใช่โง่ผมคือนักกฎหมายอยู่ในที่สว่างรู้กฎหมายทุกอย่าง การที่จะเข้าไปซื้อ ผมต้องตรวจสอบเพราะผมต้องใช้เงินหลายล้านไปซื้อ เป็นการซื้อโดยที่ชาวบ้านเป็นพยานมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีอบตมีหน่วยงานงานต่างๆรองรับและเป็นการซื้อขายตกกันมาหลายทอด และก่อนที่ผมจะไปอยู่นั้นมีรีสอร์ทเกิดขึ้นมาก่อนนั้นเป็นเกือบร้อยรีสอร์ทซึ่งอยู่ในเอกสารสิทธิ์เดียวกันที่ว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์โดยใช้ภาษาของหน่วยงานของคุณคือที่ดินนิคมสร้างตนเองผังนั้นผังนี้ผังนี้ หลายๆหมู่บ้านหลายๆโรงเรียนไม่มีเอกสารสิทธิ์ รวมทั้งที่ดินที่ผมไปซื้อแต่ด้วย อำเภอนี้ผมอยากไปพัฒนาด้านการท่องเที่ยว อยากไปสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างงานให้กับผู้คนในชุมชน มันจึงเกิดเป็นการลงทุนของผมเกิดขึ้นด้วยวิสัยทัศน์ตอนสมัยเป็นราชการที่มีวิชั่น อยากจะสร้างพัฒนาบ้านเมือง อยากจะสร้างงานสร้างที่สร้างที่ท่องเที่ยวเลยไปลงทุนทำรีสอร์ท ผมได้ยื่นขออนุญาตก่อสร้างกับอบตถูกต้อง ขอหม้อแปลงไฟการไฟฟ้า และยื่นเอกสารถูกต้องทุกอย่างในการดำเนินการก่อนที่จะสร้างผมมีการ research ข้อมูลด้วยซ้ำก่อนที่จะซื้อด้วยซ้ำ ว่าที่ดินที่ถูกต้องหรือไม่ เอกสารในการซื้อขายของผม ก็เป็นใบพทบห้าใบจับจองใบดอกหญ้าหากชาวบ้านรู้นะครับซึ่งนี่แหละคือปัญหาที่ชาวบ้านเขาร้องขอเอกสารสิทธิ์กันมานานแต่หน่วยงานพวกคุณเจ้าหน้าที่ของรัฐ และนักการเมืองบางคนไม่เคยคิดจะช่วยเหลือชาวบ้านเลย หลายๆหมู่บ้านเขาก็อยากได้เอกสารสิทธิ์อย่างน้อยๆเขาได้เอาเข้ากู้แบงค์ได้เงินมาสร้างบ้านได้เงินไปซื้อปูนช่างปูนได้ได้งานทำพอมีงานทำเอาเงินไปให้ลูกไปโรงเรียนแต่พวกมึงไม่คิด พวกมึงมีเป็นข้าราชการแบบโง่ๆที่คอยจะกลั่นแกล้งไม่คิดหาทางออกให้กับชาวบ้าน มึงเป็นตำแหน่งใหญ่สูงเป็นถึงอธิบดีกรมแต่มึงไม่คิดจะหาทางออกให้กับคนทั้งอำเภอ แผ่นดินแผ่นดินผืนนี้พระองค์ท่าน ทรงประทานนามให้ ชาวบ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขแต่ เอกสารสิทธิ์ บางพื้นที่ไม่มีและที่น่าตกใจ ที่ดินรีสอร์ทของผมเยื้องกับผมเพียงแค่ยี่สิบเมตรมีโฉนด ตกลงกูอยู่คนละประเทศหรือไง กูอยู่ประเทศโปรตุเกสหรืออยู่ประเทศไทยข้ามถนนเพียงนิดเดียวมันออกเอกออกโฉนดได้แต่กูออกโฉนดไม่ได้และมึงอ้างว่าภาพถ่ายระวังอากาศของกูผิด มึงตรวจสอบระวังมึงหงายหลัง จนวันนี้กูมาแจ้งข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดต่ออธิบดีกรมพัฒนาสังคม และสวัสดิการรวมทั้ง นายวัชระโกเศนแสนตอนักพัฒนาสังคมที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อบกปทสเมื่อเช้านี้และนางสาวจันทีสมมาผู้ปกครองนิคมสร้างตนเอง หากมึงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ดีจริงมึงควรจะหาทางออกให้กับชาวบ้านให้เขาได้เอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องรีสอร์ทประกอบการล่องแพประกอบการร้านอาหารประกอบการร้านค้าริมทางประกอบการร้านค้าก่อสร้าง ในหลายๆที่ก่อนที่ผมจะไปอยู่เขาก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะฉะนั้นหากมึงจะตรวจกูมึงตรวจให้หมดกูผิดลื้อของกูเลย ลื้อเลยแต่ถ้าลื้อก็ต้องลื้อทั้งอำเภอ แต่หากกูไม่ผิดมึงต้องหาเอกสารสิทธิ์ให้กูและชาวบ้านทุกๆเจ้าทุกๆผืน มีหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดในประเทศ และชาวบ้านหลายๆคนถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นกันกับผม วันนี้ถือโอกาสดีที่กูลาออกจากตำรวจแล้วแต่ก่อนกูจะบอกกูถูกตรวจสอบเรื่องนี้เรื่องรีสอร์ทกูเนี่ยมาตั้งแต่ปีกูสร้างปีหกสาม หกสี่ จนมึงมาร้องกูตอนนั้นมึงอ้างเหตุผลว่ามีพลเมืองดี กันร้องเรียนมา อ่าก็ครูถูกผู้ประสงค์ดีกลั่นแกล้งและถูกตรวจสอบจากหน่วยงานต้นสังกัดของกูถูกตรวจสอบจากศูนย์ต่างๆหน่วยงานต่างๆจนกูเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่โดยถูกต้องตามสิทธิตามกฎหมายกูสามารถลำเนาสิทธิ์ในการครอบครองได้ อย่าลืมนะครับว่าหน่วยงานของคุณกรมพัฒนาสังคมของคุณตั้งตามปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ชาวบ้านที่เขาอยู่ในที่รีสอร์ทกูเขาอยู่มาก่อนปีสองพันห้าร้อยด้วยซ้ำ จนมีวัดสองวัดมีโรงเรียนมีบ้านคนเยอะแยะมากมายวันนี้ กูถูกพวกมึงหยามเกียรติกูจึงมาแจ้งความดำเนินคดีมึงกูไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นมาเจอกูได้เลยพร้อมให้ตรวจสอบและมึงพวกมึงที่จะลงมาจากกรุงเทพกูพร้อมต้อนรับมึงตรวจให้ทั้งอำเภอสิรินธร ขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขอพระบุญบารมีของพระองค์ท่าน ช่วยปกปักรักษาผมและครอบครัวและชาวบ้านตลอดจนชาวบ้านที่ทำมาหากินในพื้นที่อำเภอของพระองค์ท่านด้วยเถิดชาวบ้านอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขแต่ถูกหน่วยงานของรัฐมากลั่นแกล้งให้ชาวบ้านได้อยู่ แบบลำบากณเวลานี้ต่อจากนี้ไป ผมยินดีให้ถูกตรวจสอบมาเลยครับ และกูก็จะต่อสู้เพื่อชาวบ้านต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของกู รีสอร์ทจอนนี่ตั้งอยู่หมู่บ้านห้วยไฮเลขที่บ้านก็มีหนึ่ แปดแปด ตะหมู่หกตำบลคำเขื่อนแก้วหากกูผิดตั้งแต่ทีแรกทำไมที่ว่าการอำเภอออกออกที่ดินออกบ้านเลขที่ให้กู หม้อแปลงไฟฟ้าออกให้กูภาษีอบตเก็บกับกู มึงไปคิดให้ดีมันไม่ใช่แต่มีแต่กูมันมีเป็นอีกเป็นร้อยๆผู้ประกอบการแม้กระทั่งร้านส้มตำริมทางมึงก็จะมาลื้อเขาเหรอมึงมาเขียนระวางว่าที่ดินตรงนี้อยู่ในส่วนควบคุมผืนป่าของนิคมสร้างตนเองก็ใช่สิมึงมาปีสองห้าหนึ่งหนึ่งมึงจะเขียนอะไรก็เขียนได้เออแต่เขาอยู่มาก่อนมึงไงมึงไม่คิดเหรอไม่เป็นไรสู้กัน กูพร้อมสู้และฉะปะฉะดะทุกรูปแบบดีแล้วนะครับจะได้กระจ่างกันสักทีนะมาอีกทุกรูปแบบคนดีอย่างกูคิดดีทำดีอย่างกูกูพร้อมรบกับพวกมึงนะกูฟ้องวันนี้แจ้งความดำเนินคดีสามรายหนึ่งอธิบดีกรม สองผู้ปกครองนิคมและสามนายวัชระโกเศนต่อแล้วเจอกันพร้อมลุยทุกมิติกูผิดลงโทษกูกูผิดว่าไปเลยนะแต่ตรวจให้ครบตรวจไม่ครบ เลือกปฏิบัติมึงโดนหนึ่งห้าเจ็ดกูร้องปปชปปทต่อแน่แล้วเจอกัน หวัดดีครับทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่ถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ในลักษณะนี้ทุกๆคนทั้งประเทศนะครับ สาธุขอพระองค์ท่านช่วยปกปักรักษาตัวข้าและครอบครัวรวมทั้งชาวบ้านทีเทิน ผมไปพึ่งพาอาศัยแผ่นดินเจ้าฟ้าประธานนามอำเภอสิรินธรสาธุครับขอบคุณครับ